พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันกับฟังก์ชัน ATOMATIC TORQUE DRIVE Technology หรือ ADT จากเครื่องเจียรมือไร้สายปรับระดับได้จากพัมคินครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับผมจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวเครื่องนะครับรับโหลดที่มากขึ้น ตัวเครื่องจะสั่งการทำงานให้ตัวมอเตอร์เพิ่มจำนวนรอบของความเร็วนะครับทำให้การทำงานของเรายกตัวอย่างเช่น ผมต้องการจะนำเครื่องตัวนี้ ไปขัดกับเหล็กนะครับผมเมื่อไหร่ที่ผมออกแรงกดที่มากขึ้น ตัวเครื่องก็จะทำงานได้แรงขึ้นนะฮะทำให้การทำงานหรือการขัดของผมเนี่ยมีความลื่นไหล ตัวชิ้นงานเองก็มีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไป เดี๋ยวผมจะมาทดสอบระบบ ADT ให้ดูนะครับว่าเขาปรับรอบความเร็วมอเตอร์เองหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าให้เห็นภาพเนี่ยมันอาจจะมองไม่ออก เดี๋ยวผมจะให้ฟังเป็นเสียงแทนนะครับ มาดูกัน เป็นไงครับว่างานเราเรียบเนียนเลยนะครับผมกับการปรับรอบเองของเขาเนี่ยทำให้การขัดเงาของผมเนี่ยลื่นไหลเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับการทดสอบระบบ ATOMATIC TORQUE DRIVE Technology หรือ ADT จากเครื่องเจียรมือไร้สายปรับระดับได้ของเรานะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อสินค้าตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือจะเป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับที่มีโลโก้หรือสัญลักษณ์เป็นฟักทองสีส้มนะครับผมและสำหรับวันนี้ครับผมและเจียรมือไร้สายตัวนี้นะครับต้องขอลากันไปก่อน แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง